ลองนึกภาพทาสที่ฉลาดกว่ามนุษย์ที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกและบังคับให้อียิปต์เขียนกฎหมายใหม่ เสียงลมทะเลทรายพัดผ่านเหมือนเสียงร้องของวิญญาณที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม ใต้ท้องฟ้าที่แดงฉานเหมือนเลือดจากพระอาทิตย์ตกชายหนุ่มร่างกำยำเดินลุยฝุ่นทรายไปยังคอกม้าแห่งราชสำนักเมืองเป รามเสส เขาคือบาตาทาสหนุ่มผู้มีหัวใจซื่อสัตย์แต่โชคชะตากลับไม่เคยปราณีเขาใช้ชีวิตรับใช้ในคอกม้าขององค์ฟาโรห์รามเสสที่ 2ผู้ถูกยกย่องเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิตและสงคราม บาตาเป็นชายที่เงียบแต่เฉียบคมเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับม้าในราชสำนักตั้งแต่เสียงหายใจจังหวะเดียวก็รู้ว่าม้าตัวไหนป่วยตัวไหนพร้อมศึกเขาเชื่อในมาอัดหลักแห่งความจริงและความยุติธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของอียิปต์ที่แม้แต่เทพยังต้องยอมก้มหัวให้ แต่ในโลกของผู้มีอำนาจความจริงมักมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยเลือดของผู้บริสุทธิ์ ในคืนที่เงียบที่สุดความอยุติธรรมเริ่มเดินเข้ามาหาเขาโดยที่ยังไม่รู้ตัว วันนั้นเหมือนวันธรรมดาฟาโรห์รามเสออกศึกบาตาอยู่เฝ้าคอกกับพี่ชายชื่ออานุปูผู้เป็นหัวหน้าคอกม้าทั้งสองเติบโตมาด้วยกันเหมือนพี่น้องแท้ๆแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมคือหญิงสาวคนหนึ่ง ภรรยาของอานุปูนางงามราวดอกบัวแห่งในแต่ในใจเต็มไปด้วยเงามืดที่แม้แต่เทพก็ยังหลีกหนี คืนนั้นขณะบาตาเข้าไปเอาเมล็ดข้าวจากยุ้งฉับพลันเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังบาตาเจ้าทำงานเหนื่อยนักๆเสียงนั้นอ่อนหวานแต่เยือกเย็น นางเดินเข้ามาใกล้จนกลิ่นกำยานผสมกลิ่นเหงื่อจากงานหนักทำให้เขาสะดุ้งข้าเพียงมาทักทายหรือเจ้ากลัวหญิงคนนี้นักหรือ บาตาไม่ตอบเขาถอยห่างท่านภรรยาอย่าทำเช่นนี้เลยข้าเป็นเพียงคนรับใช้ของพี่ชายท่าน แต่นางกลับหัวเราะเบาๆแล้วถ้าข้าต้องการเจ้ามากกว่าพี่ชายล่ะ คำพูดนั้นเปลี่ยนชะตาชีวิตของบาตาไปตลอดกาล นางเข้าประชิดจนเขารู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่ต้นคอ แต่หัวใจของบาตาเต็มไปด้วยศรัทธาในมาอัดเขาผลักนางออกอย่างแรง นางล้มลงเสียงเครื่องประดับทองกระทบพื้นดังกล่าว ความเงียบปกคลุมก่อนที่นางจะส่งเสียงร้องกรีดช่วยด้วยบาตาจะทำร้ายข้า ในเสี้ยววินาทีนั้นทุกอย่างพังทลาย อานุปูวิ่งเข้ามาด้วยสายตาโกรธจัดเจ้าทำอะไร บาตาพยายามอธิบายพี่ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย นาง แต่เสียงร้องไห้ของหญิงคนนั้นกลบทุกถ้อยคำเธอกล่าวหาว่าเขาพยายามล่วงเกิน อานุปูชักมีดข้าจะฆ่าเจ้า บาตาวิ่งหนีออกจากคอกม้าเลือดในอกเต้นแรงเขาวิ่งฝ่าทะเลทรายมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำไนล์ เขาหนีจากความอยุติธรรมแต่ไม่มีใครหนีโชคชะตาได้ บาตาถึงฝั่งน้ำก่อนที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าเขายกมือขึ้นสาบานต่อทวยเทพ ข้าผู้บริสุทธิ์ขอให้เทพทั้งหลายเป็นพยานหากข้ามีความผิดขอให้ข้าถูกกลืนโดยจระเข้แห่งในแต่หากข้าบริสุทธิ์ขอให้มาอัดเป็นผู้ตัดสินแทนมนุษย์ คำสาบานนั้นสั่นสะเทือนเหมือนสายฟ้าผ่าลงกลางน้ำตำนานเล่าว่าขณะนั้นเทพแห่งความจริงมาอัดปรากฏในรูปของนกกระสา มันโบยบินเหนือศีรษะของบาตาราวกับรับรู้ถึงความจริง ในอีกฟากหนึ่งของในเสียงของอานูปูยังคงก้องอยู่ในหัวของเขา ข้าจะตามเจ้าไปถึงยมโลก เมื่อมนุษย์ไม่ฟังเทพจึงต้องพูดแทน หลายวันผ่านไป Pharaoh Ramses II ทรงทราบเรื่อง แต่แทนที่จะลงโทษทันทีพระองค์กลับเงียบ เพราะในพระทัยทรงรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ชายคนนี้อาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่สูงกว่ามนุษย์ พระองค์ตรัสเบาๆ พระองค์สั่งให้สร้างแท่นบูชาณริมฝั่งในเพื่อทำพิธี สอบสวนจากสวรรค์ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์อียิปต์ที่ความยุติธรรมของเทพจะชี้ชะตามนุษย์ วันพิธีนั้นท้องฟ้ามืดหม่นลมแรงจนธงทองปลิวสะบัด บาตาถูกพามานั่งกลางแท่นบูชาข้างพระองค์คือหญิงผู้กล่าวหา นักบวชสูงสุดเริ่มท่องมนต์เรียก มาอัด และรา เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ดัง3 ครั้งน้ำในเริ่มหมุนวนเหมือนมีชีวิต และเสียงหนึ่งดังขึ้นจากสวรรค์ไม่ใช่เสียงมนุษย์ เมื่อเสียงจากสวรรค์ดังขึ้นไม่มีใครกล้าหายใจ เสียงนั้นกล่าวว่า บาตาบริสุทธิ์ดังทรายแห่งมาอัดหญิงที่กล่าวหาพูดเท็จ ฝูงชนทั้งสนามนิ่งสนิท หญิงคนนั้นทรุดลงกับพื้นก่อนจะกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง รามเสสที่ 2มองบาตาด้วยสายตาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ความอ่อนน้อมต่อความจริง แม้แต่ฟาโรห์ก็ไม่อาจยืนเหนือมาอัดได้ พระองค์ตรัส จากนั้นมีรับสั่งให้บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ในจดหมายเหตุของราชสำนัก จากทาสไร้ชื่อเขากลายเป็นชายที่ทำให้กษัตริย์ผู้เป็นเทพต้องก้มศีรษะ คืนวันนั้นบาตาเดินกลับสู่คอกม้า แต่หัวใจของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยชัยชนะ มีเพียงความว่างเปล่าของชายที่เห็นโลกเปลี่ยนไปเพราะคำพูดของคนคนเดียว เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า และในเงามืดของดาวเขาได้ยินเสียงลึกลับอีกครั้ง เจ้าทำดีแล้วบาตาแต่ความจริงจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ มาอัดยังไม่จบเพราะเมื่อความจริงถูกเปิดเผยครั้งหนึ่งมันจะไม่ยอมหลับให้อีกเลย เสียงลมจากแม่น้ำในยังคงพัดอยู่เหมือนเสียงกระซิบจากเทพเจ้า คืนหลังพิธีแห่งมาอัดผ่านไป Pharaoh Ramses ทรงเงียบกว่าที่เคยพระองค์ไม่ตรัสเรื่องนั้นอีกแต่ในราชสำนัก ข่าวการที่เสียงจากสวรรค์ปกป้องบาตาได้แพร่ไปทั่วเหมือนไฟไหม้ในทะเลทราย คนทั้งราชสำนักเริ่มซุบซิบว่าทาสผู้นั้นอาจได้รับพรจากเทพ บาตาเดินอยู่ในคอกม้าเหมือนเดิม แต่สายตาทุกคู่ที่มองเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีทั้งความกลัวความอิจฉาและบางคนถึงขั้นกราบเขาแทนที่จะสบตา เขาเป็นคนของมาอัดเสียงหนึ่งกระซิบในเงามืดคนที่เทพเลือก เมื่อมนุษย์เริ่มยกเจ้าขึ้นเป็นเทพนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ หญิงผู้กล่าวหาถูกลงโทษอย่างรุนแรงตามกฎหมายของอียิปต์ แต่ก่อนถูกนำตัวไปเธอเงยหน้าขึ้นสบตาบาตาครั้งสุดท้าย เจ้าคิดว่าชนะแล้วงั้นหรือมาอัดของเจ้าจะกลืนเจ้าทั้งเป็น คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวเขาเหมือนคำสาป คืนต่อมาบาตาฝันเห็นแม่น้ำในกลายเป็นเลือด เขาเดินอยู่ท่ามกลางม้าสีดำพันตัวที่ส่งเสียงร้องโหยหวน และในความมืดนั้นเขาเห็นรามเสสยืนอยู่กลางฝุ่นทราย พระองค์พูดเพียงคำเดียวเลือกข้างของเจ้าให้ดีบาตา เมื่อแม้แต่เทพก็เริ่มสับสนระหว่างความยุติธรรมกับอำนาจมนุษย์จะเหลือทางใดให้เดิน วันรุ่งขึ้นฟาโรห์เรียกเขาเข้าเฝ้า บาตาเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมเทพถึงเลือกเจ้า ข้ารู้เพียงว่าความจริงคือสิ่งเดียวที่ข้าเคยภักดีพระองค์ รามเสสมองเขานิ่งก่อนตรัสเสียงต่ำ แต่ในราชสำนักความจริงคือศัตรูของผู้มีอำนาจ พระองค์ทรงแต่งตั้งบาตาให้เป็นหัวหน้าคอกม้าอย่างเป็นทางการ ตำแหน่งที่ไม่เคยมีทาสคนใดได้มาก่อน แต่การยกย่องนั้นก็เหมือนแสงตะวันมันส่องแรงจนเผา จากทาสกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในชั่วข้ามคืน และศัตรูของเขาเพิ่มขึ้นทุกลมหายใจ คนในราชสำนักเริ่มวางแผนลับหลังบางคนเห็นบาตาเป็นภัยต่อเสถียรภาพของฟาโรห์ ชายผู้นั้นมีพลังจากเทพหากวันหนึ่งเขาหันหลังให้พระองค์ เสนาธิการผู้ชรากระซิบ เสียงนี้ไปถึงหูของผู้ที่ไม่ควรได้ยิน เจ้าชายเมเรนตาพระโอรสของรามเสส ข้าไม่ไว้ใจเขา เจ้าชายพูดเสียงเย็น พ่อของข้าอ่อนแอต่อสิ่งลึกลับเกินไป จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มต้น แผนที่จะแยกบาตาออกจากราชสำนัก คืนหนึ่งมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นม้าศึกของรามเสส ตัวโปรดหายไปจากคอก ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปได้อย่างไรมีเพียงรอยเท้าคนหนึ่งที่มุ่งสู่ทะเลทราย และชื่อที่ถูกกล่าวขึ้นจากปากทุกคนคือ บาตา เมื่อโชคชะตาเล่นตลกซ้ำอีกครั้งบางทีนี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นคำสาบานที่ย้อนกลับมา บาตาถูกจับขณะกำลังนั่งสวดภาวนาในศาลาเล็กริมแม่น้ำไนล์ เจ้าทำอะไรลงไป ทหารตะโกน ม้าศึกศักดิ์สิทธิ์หายไปเจ้าคือคนสุดท้ายที่เห็นมัน เขาไม่ขัดขืนเพียงพูดเบาๆ อีกครั้งแล้วสินะ ความจริงถูกกลบด้วยเสียงของผู้มีอำนาจ เขาถูกพาเข้าเฝ้ารามเสสต่อหน้าสนามหลวง แต่พระพักตร์ของฟาโรห์ในวันนี้ไม่เหมือนวันพิธีแห่งมาอัตอีกต่อไป มีรอยเหนื่อยล้าความสงสัยและเงาแห่งความกลัว บาตาข้าจะเชื่อเจ้าอีกครั้งได้หรือไม่ พระองค์ไม่ต้องเชื่อข้าขอเพียงให้เทพมาอัตรัสอีกครั้ง เขากล้าท้าทายโชคชะตาอีกครั้ง แต่คราวนี้มาอัตอาจไม่อยู่ข้างเขา พิธีสอบสวนจากสวรรค์ถูกจัดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ท้องฟ้าไม่เหมือนเดิม เมฆดำคลุ้งเหนือวิหารเสียงฟ้าร้องดังสะเทือนจนแม่น้ำสั่นไหว นักบวชพยายามร่ายมนต์แต่เปลวเทียนดับลงทุกครั้งที่เอ่ยนาม มาอัด ในจังหวะนั้นมีเสียงหนึ่งดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงของเทพแห่งความจริง มันคือเสียงของบางสิ่งที่เก่ากว่านั้น เสียงแห่งความพิโรธ เจ้ากำลังทดสอบสิ่งที่ไม่ควรถูกทดสอบบาตา เสียงนั้นทำให้เลือดในกายทุกคนเย็นเฉียบ รามเสสทรงลุกขึ้นพระเนตรเบิกกว้าง เจ้าเรียกสิ่งใดมาจากใต้พิภพกันแน่ เมื่อความจริงถูกลากลงจากสวรรค์สู่ขุมนรกไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมอีกต่อไป บาตาล้มลงกับพื้นเลือดไหลจากจมูกเขารู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังแทรกเข้ามาในร่าง ภาพในหัวเขาวนกลับไปที่หญิงคนนั้น ผู้ที่ถูกลงโทษด้วยคำพูดของเขา เขาเห็นเธอยืนอยู่กลางทะเลเลือดยิ้มเยาะ เจ้าคิดว่าความจริงคือพร ไม่ใช่มันคือคำสาป บาตาตื่นขึ้นมาในห้องมืดเขาอยู่คนเดียวถูกจองจำด้วยโซ่เหล็ก เสียงกระซิบของถวยเทพยังดังอยู่ในหัว แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของมาอัก มันคือเสียงของอาเพฟ งูแห่งความมืดผู้เป็นศัตรูของสุริยเทพพรา เจ้าคือผู้ถูกเลือกไม่ใช่โดยแสงแต่โดยเงา เสียงนั้นหัวเราะ และเมื่อเงาเริ่มพูดกับมนุษย์เทพเองก็ไม่อาจหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ คืนต่อมาเกิดเหตุการณ์ประหลาด แม่น้ำในขึ้นสูงกว่าทุกปีน้ำเปลี่ยนสีเป็นแดงคล้ำเหมือนเลือด รามเสสทรงหวาดหวั่นมีรับสั่งปล่อยตัวบาตาในทันที ข้าไม่รู้ว่ามันคืออาเพศหรือคำเตือน แต่ข้ารู้ว่าเจ้ามีคำตอบ บาตาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยพายุทราย ความจริงเริ่มชำระหนี้ของมันเองแล้วพระองค์ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นน้ำในพุ่งกระจายเหมือนสิ่งมีชีวิตตื่นจากหลับ และในความมืดของคืนที่เลือดคลุ้ง บาตารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ระหว่างเขากับคน แต่คือระหว่างความจริงกับเทพเจ้าเอง ความจริงเริ่มกลืนทุกสิ่ง และผู้บริสุทธิ์คนสุดท้ายกำลังจะกลายเป็นปีศาจในตำนาน ลมทะเลทรายพัดแรงจนฝุ่นทองลอยขึ้นเป็นวงกว้างคล้ายม่านแห่งความลับที่ปิดบังทุกสิ่งไว้3 วันหลังจากแม่น้ำในเปลี่ยนเป็นสีเลือดเมืองทั้งเมืองเงียบเหมือนถูกสาป ผู้คนไม่กล้าออกจากบ้านเด็กๆร้องไห้เพราะกลัวเสียงฟ้าร้องที่ไม่ยอมหยุด แต่ในใจของฟาโรห์รามเสสกลับไม่ใช่ความกลัวธรรมดา มันคือความสงสัย พระองค์เริ่มตั้งคำถามกับเทพเจ้าที่พระองค์เคยบูชา ถ้าเทพจริงทำไมต้องเลือกทาสเป็นผู้ส่งสาร เสียงในใจตอบเพียงว่า เพราะความจริงไม่เลือกชนชั้น เมื่อกษัตริย์เริ่มตั้งคำถามกับเทพอาณาจักรทั้งอาจล่มสลายได้ในพริบตา บาตาเดินอยู่ริมแม่น้ำในน้ำที่เคยใสตอนนี้แดงคล้ำเหมือนเลือดคน เขามองภาพสะท้อนของตัวเองในน้ำ มันไม่ใช่ใบหน้าเดิมอีกต่อไป มีบางอย่างในแววตาเขาเงามืดที่แม้แต่แสงอาทิตย์ก็ส่องไม่ถึง เขายังคงได้ยินเสียงของอาเพฟในหัว เจ้ามอบหัวใจให้ความจริงแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าความจริงมีสองหน้า บาตาหลับตาแน่น ข้าไม่ต้องการอำนาจข้าต้องการเพียงความยุติธรรม และนั่นเองคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกของผู้มีอำนาจ เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ เมื่อความยุติธรรมถูกใช้โดยผู้ที่ไม่หวังอำนาจโลกจะเริ่มสั่นสะเทือน คืนหนึ่งรามเสสทรงฝันเห็นพีระมิดยักษ์ย้ายถล่มลง ภายในนั้นมีร่างของพระองค์นอนนิ่งทับด้วยศิลาแห่งมาอัต ตื่นเช้ามาพระองค์ทรงเรียกนักบวชและนักธรรมนายมาถามความหมาย ความฝันของพระองค์หมายถึงเงาแห่งความจริงกำลังจะกลืนบัลลังก์ของพระองค์ นักบวชตอบเสียงสั่น รามเสสหันไปมองบาตาผู้ชายที่ตอนนี้ยืนอยู่ข้างๆเหมือนเงา เจ้าคือผู้ถูกเลือกจากเทพจริงหรือ บาตาตอบเสียงนิ่ง ข้าไม่ได้ถูกเลือกข้าเพียงยืนอยู่ตรงข้ามความเท็จ บางครั้งความจริงไม่ได้ต้องการให้ใครเชื่อแต่มันต้องการให้ทุกคนกลัว ข่าวลือแพร่ไปทั่วว่าฟาโรห์ไม่ใช่เทพอีกต่อไป ผู้คนเริ่มหันไปสวดต่อบาตาแทน เชื่อว่าเขาเป็นเสียงของมาอัตที่กลับชาติมาเกิด วิหารบางแห่งเริ่มตั้งรูปสลักของเขาไว้ข้างรูปของเทพพรา แต่แทนที่จะรู้สึกภาคภูมิบาตากลับหวาดกลัว เขาเริ่มเห็นภาพในหัวเมืองทั้งเมืองลุกเป็นไฟม้าในคอกวิ่งหนี รามเสสทรงนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่แตกเป็นเสียงๆและเสียงหนึ่งดังในหูว่า ความจริงของเจ้ากำลังฆ่าความศรัทธา เมื่อคนเริ่มกราบไหว้ความจริงแทนเทพเทพย่อมโกรธ วันต่อมาฟาโรห์สามเสสทรงสั่งให้มีพิธีขับไล่เงา พิธีที่ทำเพื่อตัดขาดพลังลึกลับออกจากผู้ที่ถูกเทพเลือก นักบวชสูงสุดเตือนว่า พระองค์กำลังเล่นกับไฟของมาอัต แต่รามเสสไม่ฟังพระองค์เชื่อว่าต้องหยุดบาตาก่อนที่ความศรัทธาของประชาชนจะหันเห บาตาถูกเรียกมายังวิหารกลางเมือง บาตาเจ้าเคยขอความจริงจากเทพตอนนี้เจ้าจะได้มันทั้งหมด พระองค์ตรัส นักบวชเริ่มร่ายมนต์เสียงสวดดังสะท้อนในอากาศจนพื้นสั่น จู่ๆเงาของบาตาบนพื้น เริ่มขยับทั้งที่ตัวเขาไม่ขยับเลย เมื่อเงาเริ่มมีชีวิตความจริงก็เริ่มเดินทางของมันเอง เงานั้นค่อยๆแยกตัวออกจากพื้นกลายเป็นรูปร่างของเขาเองแต่ดวงตาเป็นสีดำสนิท มันหัวเราะเสียงเย็น ข้าคือด้านที่เจ้าปฏิเสธ เสียงของบาตาสั่น เจ้าคืออะไร ข้าคือเงาแห่งมาอัด ข้าคือความจริงที่เจ้าปิดบังจากตัวเอง เงานั้นพุ่งเข้าใส่เขาเสียงระเบิดของพลังดังสนั่นทั่ววิหาร แสงทองของเทพพรากับความมืดของอาเพฟปะทะกันจนพื้นทรายกลายเป็นแก้ว ผู้คนล้มลงกราบเพราะคิดว่าเทพลงมาจุติ ในวินาทีนั้นมนุษย์ได้เห็นความจริงไม่ใช่ขาวหรือดำแต่มันคือไฟที่เผาผลาญทุกอย่าง เมื่อแสงดับลงเงาหายไป แต่ในตาของบาตาไม่มีสีทองแห่งศรัทธาอีกแล้ว มีเพียงสีเทาที่นิ่งเย็น รามเสสมองเขา เจ้ายังเป็นบาตาคนเดิมหรือไม่ บาตาตอบช้าๆ ข้าไม่รู้ข้าอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงที่เทพไม่อยากเห็น คืนนั้นพระองค์รามเสสสั่งให้หยุดพูดถึงบาตา แต่สายไปแล้ว เพราะเรื่องของเขาได้แพร่ไปทั่วอียิปต์ ผู้คนเริ่มเชื่อว่าเทพไม่ใช่ผู้คุ้มครองอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่ต้องถูกตั้งคำถาม เมื่อความศรัทธาถูกท้าทายจักรวรรดิเริ่มสั่นไหว หลายสัปดาห์ผ่านไปน้ำในกลับมาใส แต่ในพระราชวังความเย็นชาของความไม่ไว้ใจยังคงอยู่ บาตาเก็บตัวไม่พูดกับใครอีก เขาใช้เวลานั่งจ้องทรายและเขียนสัญลักษณ์ของมาอัดลงบนพื้น ความจริงไม่อาจถูกควบคุมได้มันเพียงรอวันที่จะตัดสินทุกคน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นดวงอาทิตย์ของเทพพราอ่อนแสงลงราวกับจะดับ มาอัตกำลังเปลี่ยน เขาพึมพำ เมื่อแสงเริ่มจางเงาก็เติบโตและไม่มีใครหยุดมันได้อีก บาตาหายตัวไปในคืนหนึ่ง เหลือเพียงรอยเท้าที่หายไปในทะเลทราย และสัญลักษณ์ของมาอัตที่วาดด้วยเลือด มีคนเล่าว่าเขาไม่ได้ตายแต่กลายเป็นเงาแห่งฟาโรห์ที่คอยตัดสินผู้ปกครองทุกยุค และตั้งแต่นั้นมาไม่มีฟาโรห์ใดกล้าเรียกตัวเองว่าเหนือมาอัตอีกเลย เพราะแม้กษัตริย์จะเป็นเทพแต่เงาของความจริงจะคอยติดตามเขาไปตลอดกาล ลมทะเลทรายพัดแรงจนเม็ดทรายปลิวกระแทกหน้าเหมือนมีใครสาดคำสาปจากฟากฟ้า บาตาเดินเท้าเปล่าบนพื้นร้อนระอุเสียงหัวใจเขาดังก้องในอกเหมือนกลองศึกเรียกให้ลุกขึ้นสู้ครั้งสุดท้าย หลังจากหนีจากเมืองหลวงเขามุ่งหน้าไปยังวิหารแห่งเงาสถานที่ที่แม้แต่นักบวชยังหวาดกลัวจะเอ่ยนาม มีเพียงที่นั่นเท่านั้นที่เทพจะได้ยินเสียงของคนบริสุทธิ์ บาตาแบกคำสาบานไว้ในใจ ถ้าความจริงอยู่เหนืออำนาจข้าจะให้มาอัดเองเป็นพยาน เขาก้าวผ่านประตูหินที่แกะสลักด้วยลวดลายงูและตาชั่ง สัญลักษณ์ของเทพีมาอัด ภายในวิหารมืดสนิทเงาของเสาเรียงรายเหมือนทหารที่รอพิพากษาวิญญาณแห่งอดีตกษัตริย์ดูเหมือนกำลังเฝ้ามองจากความมืด เสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบาในหู เจ้ากล้ามาขอความยุติธรรมต่อหน้าทวยเทพหรือ หัวใจบาตาเต้นแรงจนแทบทะลุอกเขารู้ดีว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่มันคือแดนเชื่อมระหว่างมนุษย์กับโลกวิญญาณ ทุกย่างก้าวเสียงรองเท้าแตะพื้นหินก้องสะท้อนราวกับเสียงของคนหลายร้อยคนเดินตาม เขาไม่รู้เลยว่ารามเสสส่งนักรบลับตามมาเพื่อสังหารเขาก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผย ถ้าเขาตายก่อนรุ่งสางความลับจะตายไปพร้อมเขา ในห้องกลางของวิหารมีแท่นหินขาวที่มีเลือดเก่าแห้งกรัง บาตาวางมือลงบนแท่นนั้นหลับตาแล้วเอ่ยคำอธิษฐาน มาอัดข้าขอให้ท่านเปิดตาชั่งแห่งสวรรค์ให้ความจริงได้กลับมา ทันใดนั้นเสียงลมเงียบลงความมืดสั่นสะเทือนเสียงระฆังโบราณดังก้องโดยไม่มีใครแตะต้อง เงาดำปรากฏอยู่รอบตัวเขาเหมือนร่างของเทพผู้พิพากษาทั้งเจ็ดแห่งยมโลก คืนนี้วิญญาณของฟาโรห์เองจะถูกเรียกมาฟังคำตัดสิน เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนหลายพันเสียงพูดพร้อมกัน เจ้ามาหาเราเพราะถูกกล่าวหาเจ้าต้องแลกด้วยสิ่งเท่ากับความจริงคือเลือดแห่งความบริสุทธิ์ บาตากัดฟันแน่นเขาควักมีดออกมากรีดฝ่ามือเลือดไหลหยดลงบนหินขาวเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังขึ้นตาม เลือดของคนบริสุทธิ์คือกุญแจปลดล็อกสวรรค์ ขณะนั้นเองภาพของรามเสสปรากฏขึ้นในเปลวแสงแห่งไฟ ฟาโรห์ทรงอยู่ในห้องราชพิธีกำลังฝันถึงบาตาฝันที่ชัดเจนราวกับอยู่ต่อหน้า มาอัดปรากฏในฝันนั้นเช่นกันพระนางเอ่ยเสียงเยือกเย็นว่า กษัตริย์แห่งอียิปต์เจ้าปิดตาไม่เห็นความจริงมานานเกินไปแล้ว แม้แต่กษัตริย์ผู้เป็นเทพก็ไม่อาจหลบหนีจากคำพิพากษาแห่งมาอัด ฟาโรห์สะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมพระพักตร์เสียงระฆังดังขึ้นจริงจากทิศตะวันตกวิหารแห่งเงา ทหารรีบเข้ามารายงานว่ามีแสงประหลาดลอยขึ้นจากทะเลทราย พระองค์ทรงรู้ทันทีว่านั่นคือสัญญาณจากทวยเทพที่ไม่มีใครควรเพิกเฉย รุ่งสางนี้ความจริงจะถูกเปิดเผยหรือเลือดจะนองทั้งอาณาจักร กลับมาที่วิหารบาตาคุกเข่าอยู่กลางวงแสง เงารูปตาชั่งขนาดมหึมาปรากฏบนผนังวิญญาณของภรรยาเจ้านายผู้กล่าวหาโผล่มาในอากาศกรีดร้องด้วยความกลัว มาอัตรัสออกมาจากตาชั่งว่าเจ้าหญิงแห่งคำลวงเจ้าจะกลืนกินด้วยคำของตัวเอง แล้วไฟสีทองก็ลุกขึ้นเผาร่างวิญญาณนั้นจนสลายไป ความเท็จถูกชำระแต่ความจริงยังต้องรอให้คนเป็นกล้าพูด บาตาทรุดตัวลงน้ำตาไหลผสมเลือดเขาไม่ได้ต้องการแก้แค้น เขาเพียงอยากให้คนทั้งแผ่นดินรู้ว่าความยุติธรรมไม่ได้อยู่ในมือของฟาโรห์ แต่ในหัวใจของทุกคนที่กล้ายืนหยัด ความจริงไม่ได้ต้องการผู้มีอำนาจแค่คนที่ไม่กลัวจะพูด เสียงสุดท้ายจากวิหารก้องสะท้อน เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเจ้าจะถูกเรียกคืนสู่เมืองหลวงและจะไม่มีใครกล้ากล่าวหาความจริงอีก บาตาลุกขึ้นด้วยแรงสุดท้ายเดินออกจากวิหารที่ตอนนี้เริ่มพังทลาย เบื้องหลังคือเงาของเทพีมาอัดที่มองเขาด้วยแววตาแห่งความภาคภูมิใจ เธอไม่ได้ช่วยเขาเพราะเขาเป็นคนดี แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ความเท็จชนะ และในรุ่งสางนั้นฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องคุกเข่าต่อชายชาวบ้านเพียงคนเดียว รุ่งสางแห่งอียิปต์เงาของพีระมิดทอดยาวราวกับหอกที่ชี้ไปยังสวรรค์ เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ดังสะท้อนทั่วเมืองหลวงเมืองทั้งเมืองตื่นขึ้นด้วยความตึงเครียด ข่าวลือแพร่กระจายรวดเร็วกว่าไฟลามทุ่ง ฟาโรห์จะตัดสินชายชาวบ้านที่เทพเจ้าชี้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ วันนี้ความจริงจะเผชิญหน้ากับอำนาจ บาตาถูกพาท่ามกลางขบวนทหารทองคำ ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นจากทะเลทรายแต่แววตานิ่งแน่วราวกับเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไปเพราะหลังจากได้ยินเสียงของมาอัดเมื่อคืนเขารู้ดีว่าความยุติธรรมอยู่ข้างเขา หัวใจที่ผ่านนรกมาแล้วย่อมไม่กลัวแม้แต่เทพเจ้า บนบัลลังก์สูงสุดรามเสสที่ 2ทรงประทับอยู่พระเนตรเต็มไปด้วยความสงสัยและแรงสั่นในจิตใจ เบื้องหน้าพระองค์คือแท่นตาชั่งแห่งมาอัดที่นักบวชนำมาจากวิหารเงา วันนี้จะไม่มีคำให้การไม่มีพยานมีเพียงตาชั่งแห่งความจริงที่จะชี้ขาด แม้แต่ฟาโรห์ก็ไม่อาจโกหกต่อสายตาของเทพีแห่งความยุติธรรม นักบวชกล่าวคำอัญเชิญสั้นๆแล้วไฟสวรรค์ก็จุดขึ้นบนแท่นตาชั่ง เงาแห่งเทพีมาอัตปรากฏกลางห้องบัลลังก์ร่างโปร่งใสสวมมงกุฎขนนกสีทอง เสียงของพระนางก้องกังวานในใจของทุกคนผู้ใดโกหกน้ำหนักแห่งคำจะดึงเขาสู่ความมืด คำพูดเพียงคำเดียวอาจแลกด้วยทั้งชีวิต หญิงผู้กล่าวหาถูกนำเข้ามา นางตัวสั่นแต่ยังพยายามแสร้งมั่นใจ เขาทำร้ายข้าเขาพยายามล่วงเกินนางตะโกน แต่ตาชั่งกลับเริ่มเอียงไปทางของนางเองราวกับแรงมือที่มองไม่เห็นกดมันลง เสียงกรีดร้องดังขึ้นกลางศาลานางทรุดลงกับพื้น เลือดสีดำเริ่มซึมออกจากริมฝีปากวิญญาณของนางถูกดูดลงในเงาใต้แท่นทันที มาอัดไม่ต้องการคำสารภาพแค่ความจริงเท่านั้น รามเสสทรงนิ่งไปพระองค์ทอดพระเนตรบาตาอย่างเงียบงัน ชายผู้ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินกลับกลายเป็นผู้ที่เทพยกย่อง บาตาคุกเข่าลงกล่าวเพียงว่า ข้าไม่ต้องการเกียรติข้าแค่ไม่อยากให้ความจริงต้องตาย บางครั้งวีรบุรุษก็ไม่ได้ใส่เกราะทองคำ ฟาโรห์หลับตาพระเนตรเปียกด้วยน้ำตาแห่งสำนึก เราคือฟาโรห์ผู้เป็นเทพแต่กลับมืดบอดกว่ามนุษย์ พระองค์เสด็จลงจากบัลลังก์คุกเข่าต่อหน้าบาตาเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อียิปต์ เสียงร้องไห้ดังขึ้นจากประชาชนทั้งห้องโถง ทหารวางอาวุธลงพร้อมกันและนักบวชก้มกราบตาชั่งแห่งมาอัด วันนั้นฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ยอมศิโรราบต่อความจริง หลังพิธีจบรามเสสสั่งให้จารึกเหตุการณ์นี้ลงในบันทึกศักดิ์สิทธิ์ของราชสำนัก เขาประกาศกฤษฎีกาใหม่ ตั้งแต่นี้ไปความจริงคือกฎหมายสูงสุดของอียิปต์ ไม่ว่าผู้ใดแม้แต่ฟาโรห์เอง หากขัดต่อมาอาจจะถูกพิพากษาเช่นเดียวกับสามัญชน ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ความจริงอยู่เหนืออำนาจ บาตาได้รับเกียรติเป็นผู้นำวิหารแห่งความจริง แต่เขาไม่กลับเข้าวังอีกเลย เลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ริมแม่น้ำไนล์ ยามเย็นเขามักเงยหน้ามองพระอาทิตย์ตกที่ทาบทองบนผืนน้ำ และพูดเพียงเบาๆว่า ขอบคุณที่ไม่ให้ข้าตายเปล่า เขาไม่ได้เป็นฮีโร่ของคนทั้งโลก แต่เป็นฮีโร่ของความยุติธรรม ตำนานของบาตาแพร่กระจายไปทั่วดินแดน เด็กๆท่องจำชื่อเขาเหมือนสัญลักษณ์ของคนที่กล้ายืนหยัดต่ออำนาจ แม้กาลเวลาจะกลืนทุกสิ่งลงในทรายแต่ชื่อของเขายังถูกจารึกบนแผ่นปาปิรุสว่า ชายผู้ทำให้ฟาโรห์คุกเข่าต่อความจริง และนั่นคือวันที่อียิปต์ทั้งแผ่นดินรู้ว่าความยุติธรรมมีเสียงเป็นของตัวเอง นกพิราบจบบริบูรณ์ เลือดและทรายแห่งมาอัต เรื่องราวของข้ารับใช้ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของอียิปต์ตลอดกาล